สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้ก็เรียนในเนื้อหาของวิชาภาษาไทยนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นบทนะคะที่สิบหกนะคะ ในหนังสือเรียนภาษาพาทีเรื่องธรรมชาตินี้มีคุณนะคะ เด็กๆไปอ่านให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้อ่านเนาะ ส่วนใครที่อ่านแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ ไปที่หน้าหนึ่งร้อยหกสิบได้เลยค่ะ เปิดหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเราก็จะเจอหน้านี้นะคะ เดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติคืออะไร ยกตัวอย่างสิ่งที่นักเรียนคิดว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติมาห้าอย่างนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติมีอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เด็กๆเลือกยกตัวอย่างมาเนาะ ตัวอย่างนะคะ เช่น ป่าไม้ค่ะ สัตว์ป่าค่ะ น้ำ ดิน อากาศนะคะ เป็นต้น ต่อไปข้อที่สองค่ะ อ่านเรื่องธรรมชาตินี้มีคุณและวิเคราะห์ว่าธรรมชาติที่กล่าวถึงมีอะไรบ้างนะคะ ธรรมชาตินะคะ แบ่งเป็นสามประเภทค่ะ คือ หนึ่ง ธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดหรือสูญหายไปจากโลก เช่น แสงแดด ลมนะคะข้อสอง ธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดแต่สร้างทดแทนได้ เช่น ป่าไม้ทุ่งหญ้านะคะ ป่ามีไม้เอกด้วยนะคะ ใส่ไม้เอกให้เรียบร้อยเนาะ ข้อสามนะคะ ธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปไม่สามารถสร้างทดแทนได้ เช่น แร่ธาตุน้ำมันนะคะ ตรงคำว่าที่ทออีทีไม่เอกที่นะคะ อย่าลืมเติมแล้วก็เขียนให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ จากบทกลอนต่อไปนี้นักเรียนเข้าใจว่าอย่างไร การทำลายธรรมชาตินั้นเกิดโทษธรณีพิโรธแผ่นดินไหว หากโค่นป่าพาเกิดอุทกภัย ประมาทก็เกิดไฟไม่ร้อนแรงนะคะ อ่ะ แปลตามบทประพันธ์นะคะ เด็กๆขาอ่ะ ธรณีก็คือพื้นดินเนาะ พิโรธก็คือโกรธนะคะ คำว่าอุทกภัยก็คือน้ำท่วมนั่นเอง อันนี้คือคำศัพท์ที่คุณครูแปลให้เด็กๆเนาะ เด็กๆก็นำมา เขียนนะคะ ตามความเข้าใจของเราเลยอ่ะตัวอย่างที่คุณครูนะคะ ให้เด็กๆดูก็คือ หมายถึงการทำลายธรรมชาตินะคะ เป็นผลเสียต่อมนุษย์ และจะทำให้เกิดภัยธรรมชาติ เช่น การเกิดแผ่นดินไหว หากเราตัดไม้ทำลายป่านะคะ จะทำให้น้ำท่วม ป่ามีไม้เอกด้วยนะคะ ป่าไม้ เมื่อหมดไปก็จะแห้งแล้งนะคะ มอเออเมือไม้เอกเมื่อนะคะ แล้วก็เกิดไฟไหม้ป่าด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ สามารถแปลตามความเข้าใจความเข้าใจของนักเรียนได้เลยนะคะ หน้าต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ นักเรียนมีวิธีการช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติเหล่านี้ได้อย่างไรนะคะ ดินนะคะ วิธีการอนุรักษ์ก็คือปลูกพืชคลุมดินค่ะ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ข้อสองค่ะ น้ำค่ะ ไม่ทิ้ง อ่า ไม่ทิ้ง คำว่าไม่ทิ้งเป็นทออีงอทิ้ง ไม่โททิ้งนะคะ ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองนะคะ เขียนให้ถูกต้องเนาะ อ่ะ ป่าไม้ค่ะ ไม่ตัดไม้ทำลายป่าค่ะ คำว่าป่ามีไม้เอกด้วยนะคะ ไม่ทำไร่เลื่อนลอย ข้อสี่ค่ะ พลังงานให้ใช้พลังงานอย่างประหยัดแล้วก็คุ้มค่าค่ะ ข้อที่ห้านะคะ จงให้เหตุผลว่าเพราะเหตุใดมนุษย์และธรรมชาติสามารถพึ่งพาอาศัยและเกื้อกูลกันได้นะคะ อ่า เหตุผลก็คือเพราะมนุษย์และธรรมชาติต้องอยู่ร่วมกันจริงไหมคะเด็กๆ จริงนะคะ เราก็ต้องพึ่งพาธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติก็ต้องพึ่งพาคนบ้าง อย่างเช่นบางทีมัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ธรรมชาติรกร้างจนเกินไปคนก็ไปช่วยกันแผ้วถางนะคะ ให้มันดูโล่งขึ้นมา อ่า ถ้ามนุษย์ช่วยรักษาทรัพยากรธรรมชาติ มีจิตสำนึกในการใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ธรรมชาติก็จะอยู่กับเราได้อีกยาวนานนะคะ วันนี้เด็กๆทำแค่สองหน้าก็พอนะคะ อย่าลืมเขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ ทำเสร็จแล้วถ่ายภาพลงในอัลบั้มให้เรียบร้อย เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีค่ะ